草花が季節とともに移り変わっていく名古屋植物園が夜は。
สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ
ไก่อะไรอะนากาย
ที่โอซาก้าเราก็
นากาย
มาดู teamLab ซึ่ง teamLab ที่โอซาก้าผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันก็มีเหมือนกันเนาะ เคยรู้ว่า teamLab โตเกียวที่เขาไปที่เขาพกกันเยอะๆใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้มาเจอว่าลูกสาวจะว่ามี teamLab ที่นี่ ก็เลยจองตั๋วเมื่อคืนแล้วก็มาดูกันวันนี้ นี่เราก็นั่งรถไฟสายสีแดง มาลงที่ M26
สันนากาย นากาย
นานไกลประมาณนั้น ขึ้นมาก็ออก exit 3 นะครับ แล้วก็ขึ้นมาจะเจอ park แบบนี้
ประมาณ 15 นาทีจากที่เราอยู่ ที่ไหนนะกุริโกะแมนอะ
เนี่ยนั่ง 15 นาทีมาจากตัวนัมบะนะครับ เมื่อกี้ผมมาเดินเล่นนัมบะแล้วก็เดินจากนัมบะมา อันนี้ก็คิดว่าคนส่วนมากที่ไปเนี่ยครับ ก็ไป ดู teamLab กันนี่แหละ เพราะว่ารอบที่เปิดอะเปิดรอบ6โมงเย็น
1 ทุ่ม
1 ทุ่มแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ เราจอนตอน1 ทุ่มนี่แหละ แล้วก็มา ตอนนี้เรากำลังเดินไป
แล้วก็คือ
ซึ่ง ไปทางไหนไม่รู้ก็ตามๆเข้าไป นี่ก็ระหว่างทางนะครับคาเฟ่ ก็เป็นสวนสาธารณะ
อันนี้มันเป็นสวนเลย นากาย
นาไก
เป็น
เป็นสวนสาธารณะที่
outdoor
เจ้านายน้อยผมบอกมาเนี่ยก็บอกว่าที่ teamLab ที่โตเกียวอ่ะเป็น teamLab ใน indoor ใช่ไหมครับ เป็นห้อง แล้วก็ถ้าเกิดว่า teamLab ที่เนี่ยก็คือเป็น teamLab ที่เป็นใน garden อย่างนี้เลยดูนะ เนี่ยเขามีทางบอกว่าไปทางนี้นี่
Last entry at นี่ของเรา
นี่
นี่ตีอันนี้ของเรา
ไม่เขาบอกให้เข้ากรุ๊ปสุดท้ายคือ2
ใช่เพราะมัน
ทุ่มครึ่งแต่เราก็ซื้อตั๋วไว้แล้ว
ไม่ มันมีหลายกลุ่ม มันมีหลายกลุ่ม
ใช่เหรอ
ว่านะน่าจะใช่
เนี่ยครับ เดินตามเข้าไป เดี๋ยวก็เจอ ไป let's go to the sea no to the jungle yes
เท่าไหร่ป้าบอก
โอเคเขาต้องบอกราคาก่อนนะเจ้านายเขาบอกให้บอกราคา
ราคา
ราคาเท่าไหร่ล่ะ
ราคาคนละ กี่แป๊บหนึ่งขอเช็คแป๊บนึง
ต้องเช็คด้วย
teamLab TH Team
ก็สรุปเมื่อคืนจ่ายไปเท่าไหร่อ่ะ คนละ ประมาณ 400 บาทปะ
อือน่าจะประมาณนั้น
น่าจะประมาณคนละ400 บาท
10 11 ดอลลาร์14 ดอลลาร์
คนละนะ
ใช่ค่ะ
450 เอ้ย 330 350 บาท ซึ่งเวลาเราจองตั๋วในเว็บไซต์เราก็ซื้อตั๋วโอนเงินใช่ไหมครับ
409 บาท
409 บาทเนี่ยเขา confirm แล้วว่า 409 บาท ซื้อตั๋วใน Klook หรือใน Official เว็บไซต์ไม่แน่ใจเขาล่ะ แต่ว่า
ซื้อใน official
พอส่งปุ๊บใช่ไหมครับ เขาก็จะส่งตัว QR code ticket มาให้เราเลย พอส่ง QR code มาเราก็นี่แหละ มาลุ้นกันว่าเราจะเข้ายังไง คนเยอะอยู่นะ เนี่ยคนเดินมาเยอะอยู่ คนรีบเดินยิกๆๆเลยเพื่อจะไปถ่ายรูปกันก่อน เดี๋ยวมาดูว่า theme in the park เป็นยังไง ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะ work นะ เท่านี้รูปที่เขาดูกัน เฮ้ยกัน ยังมีซากุระอยู่นะ นี่หนึ่งต้นซากุระยังดอกยังตุมๆอยู่
หนูเห็นมีรูปที่เขาถ่ายตอนมีซากุระใน teamLab ก็คือทั้งหมดเป็นซากุระหมดเลย
โอ้ โอ้วันนี้ก็คงจะได้เห็นใน teamLab ไหม คิดว่า
คิดว่าอาจจะ
อาจจะหรือไม่อาจจะ
มันจะมีเป็น garden สองอัน
เป็นสวนพฤกษศาสตร์อ่ะ
จะมี garden สองอันใน area นี้
เป็นสวนพฤกษศาสตร์ แต่เดินไปดู อากาศเริ่มเย็นแล้วกลางวันร้อน ก็เย็นก็กำลังเดินสบายๆนะครับ บาย เดี๋ยวไปดูหน้างานกัน เดินมาถึงแล้วนะครับ teamLab แต่ก็เข้ามาปุ๊บก็นี่นะ ดูสภาพคนเยอะเหมือนกัน นี่เข้าคิวนะ ให้เข้าไปเป็นชุดๆนะผมว่าสภาพเข้าไป นี่บรรยากาศข้างหน้านะครับ เดี๋ยวรอคิวเข้าไปข้างใน เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ
ไม่มีคน
ตื่นเต้น ว้าว
คือใบไม้กำลังสวยด้วยครับ ใบไม้กำลังสีเขียวอ่อนๆ แล้วพอโดนแสงไฟ ดูดิ สวยนะ
อุ้ย
เป็นสีเขียวแบบสะท้อนแสงเลยอะเรืองแสงเลยอะใบไม้ผลิอ่อนๆ
มันดู magical มากเลย คือถ้าอยู่จริง ๆ มันจะได้ยินเสียงเพลงแบบ 360
ก็คือเอาสวนสาธารณะมาจัดไฟ
จัดแสงจัดสีเสียงเข้าไปดูดิ สวยนะ มี interact ในน้ำไหม
ไม่มี ปกติเขาจะให้ลงน้ำเลยที่ indoor
Next Artwork ตรงนี้เหรอ
นั่นไงเขาใช่ มันมีจุดสแกนอยู่
คลิป
ไม่ คือตรงไหนอะ
นี่อ่ะ
นี่เดินไปตรงนี้
ตัวบลูทูธแน่เลย เสียงมันแบบว่า เดินไปนู่นได้ปะ เอาไม่ได้ อุ้ย
ตรงนี้กลางวันดอกไม้ก็น่าจะสวยเหมือนกันนะดูดิ
ไม่เห็นดอกไม้อ่ะ
ดอกไม้สวย
โน่นมีไฟแบบแดงๆเหลืองๆกับดอกไม้
ดอกไม้ก็สวยนะ เนี่ยมองไม่เห็น
ถ่ายรูปทีเนี้ย หนูอยากถ่ายรูป
เปิดไฟให้อย่างเงี้ย
เขาทำเหมือนโคมได้ปะ อุ้ยเราไม่ได้ไปนี่อ่ะ
Sushi. Karaoke bar.
Karaoke bar.
เสียงนก นกจริงใช่ไหม
เฮ้ย
อันนี้เข้ามาโซน E นะครับ
<laughs> ก็คือจะเป็น
ต้นไม้แล้วก็ฉายบนต้นไม้ไง
This artwork
เอาน้ำมาเหมือนน้ำอะเป็นตะข่ายมาฉาย
เอามาใช้ This artwork is located at the entrance of a forest called Nagai Satoyama. When people stop inside the artwork space, a new set of lines is born. With a spread of across the space, the combination of the lines turn into trees. ก็คือเขามันหมายถึงไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่เขาบอกว่ายิ่งคนเข้ามาลายจะเยอะขึ้น
เตะขา
โอเค นี่คือกลัวหรืออะไร คือนั่ง การนั่งปกติ อะไร คืออะไร เอออะไรอ่ะ ตรงโน้นอ่ะมันมีอีกอ่ะ แม่ เดินไปนู่นไป
ผมไม่แน่ใจนะว่าในกล้องอาจจะเห็นได้ขนาดไหนแต่ว่าที่ผมเห็นนี่มันดูแบบ ดูหลอนๆแล้วนะเนี่ย ไปอ้อย
ว่ามันเป็นสกรีนเหรอ
อืม
มันอยู่ในหนังเกาหลีเลย
เดี๋ยวรอสีชมพูอ่ะ
โซนนี้ก็เป็นโซนลูกไข่สีนะครับ สุดลูกหูลูกตาไปเลย สวยน่ารักดี
เปิดแฟลชไม่ได้อ่ะ
เปิดแฟลชก็ไม่สวยหรอกครับ
ลองถ่ายหนูกับกล้อง ถ่ายไหมอ่ะ
อันนี้เป็นอีกโซนนะครับที่เป็น โปรเจคเตอร์ฉายลงบนทุ่งดอกไม้ ไม่แน่ใจในกล้องจะเห็นได้ชัดไหมนะครับ แต่ว่า ของจริงก็ดูตอนแรกผมก่อนมาผมเข้าใจว่าเขาคือ LED เป็นทุ่ง LED อ๋อ ถ่ายในกล้องสวยเลยนะ โอ้สวยครับ
ถือ
อ๋อจริงๆแล้วไอ้นี่ครับตอนกลางวันก็น่าจะสวยนะ เพราะว่า ดูตรงนี้คือเป็นดอกพวงอะไรของญี่ปุ่นนะครับ ที่เป็นช่อเนี่ย ทั้งนี้เลยอ่ะเป็นช่อเลยเนี่ย ตรงเนี้ย อันนี้ให้บรรยากาศเหมือนดอกไม้เรืองแสงเลยครับ แต่นี้คือเป็นดอกไม้จริงๆในทุ่งดอกไม้จริงๆเลยนะ อันนี้มาอีกโซนนึงแล้วครับ โซนไข่อวตาร
ไข่ปลา
ใหญ่มาก เยอะมาก
やっぱりこの透け感があるやつのが好きやな。
ไข่เขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ สวยดี โอ้ดอกไม้สวย แม่
กินน้ำมาช็อกโกแลตดีกว่าหิว
โอ้โคตรใหญ่อะ
ค่อยกินนาบะช็อกโกแลต
เยอะมากครับ เวิ้งใหญ่เลยอะ อันนี้จบงานแล้วนะครับ เดินดูเสร็จแล้วละ นี่คือองค์ประกอบโดยรวมของทั้งหมดนะครับ A1 A2 ในส่วนธีมที่แสดงงานทั้งหมดนะครับ ผมโดยรวมแล้วผมว่าค่าใช้จ่ายที่มาดูอะโอเคดีอากาศเย็นๆ ต้นไม้สวยๆ ไฟแปลกๆ สวยๆ น่ารักดีครับ คุ้มนะ 300-400 ช้อปปิ้งเสร็จแล้วถ้าเหลือเวลาช้อปปิ้งมาเดินเล่นเดินชมเงี้ยดี ผมว่าอากาศดีบรรยากาศดี ทุกอย่างดีถ่ายรูปเต็มๆ ผมกะว่าจะมาแป๊บเดียวนะ เพราะลูกกับเมียจะไปช้อปปิ้งต่อแต่กลายว่าผมก็มาเนี่ย ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ 2 ชั่วโมงไปละ ตอนนี้ 3 ทุ่มละ โดยรวมถ้าใครมา มาเลย หาเวลาว่างเที่ยวใหม่ๆที่ใหม่ๆนอกจากช้อปปิ้ง มาที่นี่ teamLab โอซาก้า วันนี้จบ teamLab แค่นี้ สวัสดีครับ บาย